Toyota Commuter ทำไมถึงเป็นรถตู้ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วันนี้เรามาฟังเหตุผลกันครับ สำหรับ Toyota Commuter นะครับจะมีให้เลือกได้กันทั้งหมด สอง รุ่นนะครับก็คือรุ่นเกียร์ธรรมดาแล้วก็รุ่นเกียร์อัตโนมัตินะครับสำหรับวันนี้นะครับผมได้เจ้าคันนี้มาครับสีขาวนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับมารีวิวให้ฟังกันครับว่าทำไมรถตู้ Commuter ถึงได้รับความนิยมสูงสุดในไทยครับ เริ่มจากสมรรถนะนะครับรถยนต์คันนี้นะครับติดตั้งเครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี นะครับหรือว่าเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับที่อยู่ใน Revo หรือว่า Fortuner นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาเป็นรถตู้ขนาดใหญ่นะครับอาจจะมีการปรับปรุงนะครับอัตราทดของเกียร์ต่างๆนะครับทำให้เจ้าคันนี้นะครับมีกำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าครับแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เป็นเหตุผลนะครับทำให้รถตู้คันนี้แรงม้าอาจจะไม่ไม่เท่ากับ Fortuner ในเครื่อง สองจุดแปด ลิตรนะครับ ต่อมาคือดีไซน์ของตัวรถนะครับก็ตัวถังใหม่นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตารุ่นเดิมอยู่เป็นหัวสั้นท้ายสั้นอย่างเงี้ยครับรุ่นใหม่เนี่ยเขามีการติดตั้งเครื่องยนต์ไว้ทางด้านหน้านะครับทำให้ผู้โดยสารเองหรือว่าผู้ขับขี่เองในรุ่นเก่าที่เคยใช้อยู่นะครับจะรู้สึกว่ารุ่นนี้มีความนุ่มนวลขึ้นแล้วก็เสียงรบกวนจากภายในเนี่ยน้อยลงมากเพราะว่าเครื่องยนต์นี่มีการติดตั้งมาทางด้านหน้าใช่ไหมรุ่นก่อนเนี่ยเราจะนั่งอยู่บนเครื่องเลยทำให้อุณหภูมิจากเครื่องยนต์หรือว่าเสียงดังที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์เนี่ยรบกวนของเราด้วยเหตุผลที่เครื่องยนต์ติดตั้งอยู่ทางด้านล่างนะครับก็คือทั้งความร้อนทั้งเสียงดังเนี่ยส่งผลให้มีเสียงรบกวนนะครับเข้าห้องโดยสารนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ติดตั้งมาทางด้านหน้าแล้วก็คือเงียบนะครับแล้วก็ความร้อนที่เข้ามารบกวนในห้องโดยสารนี่น้อยแล้วก็แรงกระเทือนต่างๆจากเครื่องยนต์เนี่ยก็คือจะน้อยลงนะครับ สำหรับดีไซน์นะครับก็เปิดตัวกันมานานแล้วนะครับก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับดีไซน์ใหม่ก็คือจะมีกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับสีดำตัดกับสีโครเมียมนะครับให้ความสวยงามยิ่งขึ้นนะครับไฟหน้าก็ดูโฉบเฉี่ยวนะครับเป็น multi-reflector ขนาดใหญ่นะครับก็คือให้แสงสว่างพอกับการใช้งานนะครับทั้งวิ่งประจำทางหรือว่าวิ่งงานใช้งานส่วนตัวนะครับมาถึงด้านข้างเองก็ Commuter เองจะติดตั้งเป็นล้อกระทะนะครับเป็นล้อเหล็กนะครับจะมีฝาครอบให้จากโรงงานนะครับสำหรับระบบเสริมความปลอดภัยนะครับก็ให้มาอย่างสมเหตุสมผลนะครับแล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับอาทิเช่นระบบป้องกันล้อล็อกครับระบบเสริมแรงเบรกครับระบบควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัวครับระบบป้องกันล้อหมุนฟรีต่างๆครับแล้วก็ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันครับแล้วก็คันนี้มีความพิเศษก็คือมี Limited Slip ให้ด้วยนะครับก็คือป้องกันนะครับการหมุนฟรีของล้อหลังนะครับในการออกตัวนะครับ ถัดมาถึงตรงนี้นะครับกระจกมองข้างสังเกตได้ว่าจะมีบานขนาดใหญ่มากเลยเพราะว่ารถรุ่นใหม่เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่นะครับก็ตัวกระจกเนี่ยสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวนะครับแล้วก็เลนส์กระจกเนี่ยจะมีทั้งสองชิ้นเลยนะครับชิ้นบนก็ไว้มองรถทั่วไปนะครับชิ้นล่างเนี่ยก็คือไว้ดูเส้นขอบถนนต่างๆนะครับก็คือถอยจอดได้ง่ายขึ้นครับสำหรับประตูบานหน้านะครับก็มีขนาดที่ใหญ่นะครับก็เปิดขึ้นลงง่ายนะครับสังเกตได้ว่าบานใหญ่ขึ้นลงสะดวกเลยนะครับมีบันไดข้างให้นะครับ จุดวางแก้วน้ำจุดวางเอกสารต่างๆก็มีให้เบ้ามือเปิดขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ บริเวณนี้นะครับสังเกตได้จะมีตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่นะครับสำหรับการ maintenance ต่างๆเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้ว่าวางอยู่ในตัวเครื่องยนต์ ข้อดีของเขาก็คือดูแลง่ายนะครับแล้วก็ลดความร้อนนะครับของตัวห้องเครื่องด้วยครับตรงนี้ขึ้นลงง่ายเลยนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับท่านผู้ชมที่ซื้อไปก็เอาไปวิ่งขนส่งสินค้าต่างๆหรือว่าขนส่งแบบเชิงพาณิชย์นะครับก็คือเป็นรถรับส่งพนักงานหรือว่าวิ่งประจำทางนะครับก็สะดวกสบายเพราะว่ามันมีเบาะขนาดใหญ่ จริงๆเบาะหน้าตรงนี้นั่งได้สองสองท่านเลยนะครับขยับตัวมานะครับ หรือว่าถ้าท่านเอาไปใช้งานส่วนตัวก็สามารถพับเบาะตัวนี้ลงมานะครับ อ่า ตรงนี้ก็มีที่ วางของวางแก้วน้ำได้สองแก้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีผู้โดยสารเยอะก็พับขึ้นครับฟังก์ชันอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือด้านล่างเบาะเนี่ยจะมีช่องเก็บอุปกรณ์ต่างๆให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหรือว่า ของต่างๆนะครับที่เราเก็บไว้เห็นไหมครับเปิดเบาะขึ้นมาก็จะมีช่องขนาดใหญ่สองช่องตรงนี้นะครับ อันนี้เก็บเครื่องมือหรือว่าเก็บ เอกสารต่างๆได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนหลังกันครับ สำหรับ COMMUTER นะครับได้รับการออกแบบห้องโดยสารให้มีความโปร่งนะครับขึ้นลงท่านผู้ชมจะเห็นช่องไฟต่างๆนะครับเข้ามาในห้องโดยสารเดี๋ยวตามผมมาครับ สังเกตได้ว่า ภายในเนี่ยจะมีช่องเดินนะครับเบาะตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นเบาะเต็มเลย สำหรับตัวนี้ก็คือจะเอาเบาะชิ้นนี้ออกไปก็จะได้สิบห้าที่นั่งนะครับรวมผู้โดยสารตรงนู้นเยอะนะครับ ก็จะมีความสะดวกมากขึ้นนะครับแล้วก็ทุกๆเบาะเนี่ยมีความปลอดภัยก็คือเข็มขัดนิรภัยทุกจุดนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับอุปกรณ์ต่างๆทั่วกระจกต่างๆก็จะเป็นกระจกนิรภัยนะครับแล้วก็สังเกตได้จะมีค้อน ติดอยู่ตั้งติดตั้งอยู่เป็นจุดๆตรงนี้ แต่กรณีที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็สามารถหยิบค้อนออกมากระแทกกระจกออกไปได้นะครับแล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นห้องโดยสารเนี่ย ก็คือออกแบบมาอาจจะดูแบบ ธรรมดานะครับเพื่อรองรับในการติดตั้งแบบอุปกรณ์เสริมเป็น วี ไอ พี ต่างๆในห้องโดยสารเนี่ยแต่ว่าช่องแอร์ตรงนี้เรามีการเดินมาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะส่วนมากท่านผู้ชมซื้อไปก็ทำ วี ไอ พี อยู่แล้วนะครับไปวิ่งงานต่างๆ อันนี้ผมลองนั่งนะครับจำลองการโดยสารของท่านผู้ชมนะครับเอามาให้ดูนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับจากโรงงานแล้วก็เบาะตรงนี้นะครับมีการปรับเอนได้ด้วยนะครับแล้วก็สังเกตว่าพื้นที่วางขาตรงนี้นะครับก็จะเหลือๆเลย สำหรับรุ่นก่อนเนี่ยจะมีความแบบเป็นคอนโซลบิ้วมาเลยอย่างเงี้ยมันก็น่าจะแบบติดขาครับถ้าเกิดว่าเป็นคนขายาวหน่อยตรงนี้เขาเซาะร่องตรงนี้มาวางขาให้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่มีผู้โดยสารนั่งก็เอาลง แอร์ต่างๆก็จะวิ่งมาดีขึ้นนะครับแล้วก็จะดูโล่งตาขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นรถตู้ที่อย่างที่บอกไปนะครับได้รับความนิยมสูงสุดเพราะว่ามันมีชื่อเสียงที่เชื่อถือได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวความทนทานเองนะครับแล้วก็ความสะดวกสบายของตัวรถนะครับแล้วก็การดูแลรักษาที่ถูกนะครับเดี๋ยวเราไปดู ด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับด้านท้ายนะครับก็จะมีขนาดที่ใหญ่นะครับตัวโคมไฟท้ายเนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยมีค่อนข้างขนาดที่ใหญ่นะครับไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยวต่างๆก็มีขนาดที่ดวงที่ใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้ติดตั้งกระจกนะครับไว้ดูท้ายได้ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปรถมันใหญ่และก็ยาวนะครับฝาท้ายนะครับมีขนาดใหญ่มาก ตอนเปิดเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะจะมีแรงดีดนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมที่มีส่วนสูงไม่มากนะก็จะมีสายดึงตรงนี้ให้นะครับ ก็สามารถนะครับไปติดตั้งโช้คไฟฟ้าได้นะครับแต่ส่วนมากจะเลือกใช้เป็นโช้คไฮดรอลิกแบบนี้นะครับเพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ทนทานกว่าสำหรับช่องไฟบริเวณนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันจะมีช่องทางเดินตรงนี้นะครับก็สะดวกในการขึ้นลงนะครับบางครั้งเนี่ย ผู้โดยสารด้านหน้านั่งกันเต็มแล้วเดินเข้าออกยากครับเปิดท้ายขึ้นมาขึ้นทางด้านหลังก็ได้ไม่ได้สูงมากนะครับเห็นไหม ผมก็สามารถเดินขึ้นมานั่งเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ซื้อรถรุ่นนี้ไปแล้วไปจดทะเบียนเป็นป้ายฟ้านะครับอาจจะต้องมีการถอดเบาะสามตัวนี้ออกนะครับเพื่อให้รถเนี่ยไม่เกินสิบสองที่นั่งนะครับเพื่อให้เข้าเงื่อนไขของกรมขนส่งนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจจะต้องปรึกษาทางขนส่งนะครับรายละเอียดในการจดทะเบียนเนี่ยเพิ่มเติมก็สามารถปรึกษาขนส่งได้นะครับ มาในส่วนของห้องโดยสารทางด้านหน้านะครับก็คือบริเวณผู้ขับขี่นะครับจะมีพวงมาลัยนะครับจับถนัดมือนะครับออกแบบมาให้มีความนุ่มนวลนะครับมาตรวัดต่างๆเนี่ยก็เป็นตัวเลขมองเห็นชัดเจนนะครับตัวไฟหน้าเนี่ยมีฟังก์ชันไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับมีฟังก์ชันไฟตัดหมอกนะครับวงแหวนด้านในอุปกรณ์ปัดน้ำฝนต่างๆนะครับ แต่ว่าในตัว COMMUTER จริงๆเนี่ยสังเกตได้จะไม่มีเครื่องเสียงติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเครื่องเสียงของเขาก็จะเป็นกล่องโล่งๆเลยเพราะเหตุผลที่คือส่วนมากลูกค้าที่ซื้อไปก็จะมีการตกแต่งรถนะครับเป็น วี ไอ พี มีการติดตั้งลำโพงมีการติดตั้งแสงต่างๆเพิ่มเติมนะแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบบิดมือนะครับใช้งานได้ง่ายนะครับทิศทางลมนะครับแรงลมนะครับแล้วก็ตรงนี้อุณหภูมินะครับ ตรงปุ่มนี้นะครับก็เป็นแอร์ตอนหลังนะครับความแรงของลมตอนหลังนะครับก็ใช้งานได้ง่ายนะครับบิดมือ ตรงนี้ก็เป็น วี เอส ซี ครับปิดทำงานได้เกียร์อย่างที่บอกไปนะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดานะครับหก speed เกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับมีให้เลือก ใครที่รู้สึกว่าวิ่งงานในเมืองหลักๆก็ใช้เป็นออโต้ก็สะดวกสบายดีนะครับส่วนถัดมาทางด้านบนนะครับตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บเอกสารต่างๆครับขนาดใหญ่มากนะครับตรงนี้เอามือล้วงลงไปแบบลึกมากนะครับมีทั้งสองด้านนะครับซ้ายขวานะครับตรงนี้ก็จะมีมือจับนะครับในการขึ้นลงนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างจะสูงมันบังแดดก็จะมีให้นะครับตรงนี้จะไม่มีกระจกแต่งหน้าให้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูหัวใจหลักเลยนะครับที่ทำให้ COMMUTER คันนี้นะครับได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ใช้งานกันแพร่หลายนะครับก็คือสมรรถนะของตัวเครื่องยนต์เองนะครับอย่างที่บอกไปนะครับตั้งแต่ช่วงต้นคลิปนะครับเป็น หนึ่ง จี ดี นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail นะครับขนาด สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ แรงบิดนี่อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันนะครับ ส่วนแรงม้าก็ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ แรงม้านะครับ สังเกตก็จะวางมาทางเยื้องมาทางด้านหน้านะครับทำให้รถตู้รุ่นนี้มีหน้าที่ยาวมากขึ้นนะครับ ข้อดีของเขาก็คือการ maintenance ต่างๆนะครับ การตรวจสอบสภาพการใช้งานนะครับของผู้ขับขี่นะครับ เปิดขึ้นมาก็ดูง่ายเลย เพราะว่ารุ่นเก่าเนี่ยมันต้องมีการพับเบาะใช่ไหมครับ แล้วก็ก้มลงไปดูเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้กว้างเหมือนรุ่นนี้นะครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้เองก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกับตัวที่ติดตั้งอยู่ใน Revo หรือว่า Fortuner นะครับ ซึ่งชื่อเสียงก็อย่างที่คลิปที่ผมทำไว้คลิปที่แล้วเนี่ยวิ่งได้เป็นล้านโลนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการดูแลรักษาทุกๆหมื่นกิโลนะครับ ด้วยเหตุผลที่ผมบอกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านสมรรถนะเองนะครับ การดูแลรักษาที่ถูกนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ที่ทนทานนะครับ แล้วก็ได้ช่วงล่างที่ดีขึ้นนะครับ ก็คือจะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ ช่วงล่างที่นุ่มนวลเกาะถนนขึ้น แล้วก็ยังมีระบบเสริมความปลอดภัยที่ให้มาแบบแน่นๆด้วยนะครับ สำหรับ Toyota Commuter เนี่ยท่านผู้ชมที่มองหาอยู่นะครับ ผมว่าเป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้งานหลายรูปแบบนะครับ วิ่งโดยสารขนส่งพนักงานนะครับ หรือว่านำไปถอดเบาะออก แล้วก็ใช้เป็นรถขนส่งก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถที่มีตู้ค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนมากที่ลูกค้าออกไปก็ขนส่งมอเตอร์ไซค์ขนส่งสินค้าที่มีขนาดใหญ่นะครับ ที่ต้องรักษาอุณหภูมิพวกนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าสายแคมปิ้งทำรถบ้านนะครับ Commuter ของเราก็ตอบโจทย์เลยนะครับ เพราะว่าห้องโดยสารเขาใหญ่มากนะครับ ก็หลากหลายนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมที่มีผู้สูงอายุนะครับในบ้านนะครับก็สามารถนะครับดัดแปลงเป็นรถรับส่งผู้สูงอายุได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ หรือว่าต้องการจะทราบสเปคส่วนไหนของตัวรถนะครับ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจรถจริงๆนะครับ ติดต่อสอบถามที่ โตโยต้าไดมอนด์ออโต้ นะครับ แอท โตโยต้าไดมอนด์ออโต้ นะครับ เพจ โตโยต้าไดมอนด์ออโต้ หรือว่าช่องนี้ครับ YouTube นะครับ โตโยต้าไดมอนด์ออโต้ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ